สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเปิดตัวน้ำเชื้อใหม่จากฝรั่งเศสค่ะ
ครับลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการประกวดในรุ่นโคเต็มวัยนะครับ Senior Open
ซึ่งมีหกสายพันธุ์กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม มาดูกันเลยว่ามีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง
Beefmaster เพศผู้
หกสายพันธุ์ของเรานะคะมีแองกัส
ตัวแรกครับ
ลิมูซีนวากิวชาโลเล่โฮสไตน์
เป็นรุ่นอายุ โอเค นะครับมาทีคลาสละตัวนะครับเรามีเข้ามาพร้อม
และเฟกฟี่ค่ะ
ฟิกฟี่คืออะไรครับ
กันเลยนะครับ
เฟกฟี่นะคะก็คือวัวกึ่งเนื้อกึ่งนมนั่นเอง
ทั้งสองคลาส ผู้จูงหมายเลขสิบหกครับโคชื่อ
หรือว่าซิมเมนทอนที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ
อ่ะมาเริ่มต้นกันที่สายพันธุ์แรกกันเลยด้านหลังเรา
ที เอส วาย Tiger สองสองศูนย์สามสี่ ว าย แซดสันติฟาร์ม
ชาโลเล่ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมา
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับชาโลเล่
สี่ร้อยบาท
ผู้จูงหมายเลขสิบเจ็ดครับโคชื่อมิสเตอร์
และ หกร้อย บาทเท่านั้น
และที่สำคัญ
เลนนอนเอ เอ็ม หนึ่งทับศูนย์สองศูนย์ไอ
พีพีค่ะพีพี คืออะไรคะน้องโอม
พี เอส
พีพีคือวัวโพแท้
เอเมนฟาร์ม
ใช่
ซึ่ง
จังหวัด
ค่ะ
น้ำเชื้อที่เรานำเข้ามาเป็นวัวโพที่
เพชรบูรณ์ฝึกและส่งประกวดโดย เจเอ็มแลนด์ฟิตติ้ง
ตรวจ มาจาก
ฝรั่งเศสเลย คือก็คือตรวจดี
อืม
เอ็น เอ มาเลยค่ะ
ใช
เราจะรู้ว่า
่
ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะให้ลูกออกมาเป็นยังไงกล้ามเนื้อเป็นยังไงข้อขาเป็นยังไงเอ่อความสมบูรณ์พันธุ์เป็นยังไงนี่ก็คือเราตรวจออกมาเป็น
ในคลาสนี้นะครับจะเป็นการตัดสินรองแชมป์เลยนะครับ
ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ออกมาเลยค่ะ
ใช
คลาสไม่มีโคส่งเข้าประกวด
่ และสายพันธุ์ที่สองครับมีอะไร
สายพันธุ์ที่สองก็คือแองกัสนะคะ แองกัสจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
แองกัสอยู่ด้านหลังไปดูแองกัสกันเลย
และ พันธุ์ที่สองของเรานะคะก็คือแองกัส
More strength in those pasterns, uh, just maybe a little bit
ซึ่งแองกัสเราเข้ามาสองตัวนะคะ
more flexibility as he moves.
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่ป้อ
ครับ
ราคาเริ่มต้นแองกัส
ถ้าเทียบกับตัว
มีราคาเดียวค่ะแองกัสเราหลอดละสามร้อยบาทเท่านั้น
แรกเมื่อกี้นะครับลักษณะโครงสร้างนะครับของบริเวณขาคู่หลังนะครับอาจจะแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีกว่า
สามร้อยบาทคุณผู้ชม
แต่ก็ยังถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับท่านยังต้องการลักษณะนะครับ
และทางเรามีการตรวจมาแล้วเนาะว่า
โครงสร้างที่มีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นโดยเฉพาะในลักษณะ
มีเปอร์เซ็นต์ ไขมันเท่าไหร่
ใช
ความแข็งแรงของข้อกีบนะให้
ให้ลูก่เป็นยังไง
ใช
ตรวจดีเอ็น
มากกว่านี้นะครั่บ
เอมาเรียบร้อยคุณผู้ชม
ใช่
สำหรับราคาสามร้อย
Two powerful bulls. Uh, let's give them a big round of applause and I'll get you a champion
บาทคุณภาพแน่นแน่นอน
ใช่ค่ะ
in reserve.
ครับเดี๋ยวท่านจะเลือกนะครับตัวไหนเป็น
และสายพันธุ์ต่อไปครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นลิมูซีนค่ะ
แชมป์กับรองแชมป์นะครับ นะครับ
ลิมูซีนเราเอาเข้ามาห้าตัวกันเลยทีเดียวนะคะ และจะสังเกตและจะสังเกตได้เห็นว่าจะมี พี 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 สองตัวนี้ก็คือไม่มีเขาโดยกำเนิด ให้ลูกไม่มีเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้าย คุณผู้ชม ราคาแค่นี้คุณภาพขนาดนี้ไม่ซื้อยังไงไหว
ลิมูซีนลิมูซีนนะคะ ก็ราคาถูกมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นสามร้อย
ต่อไปครับจะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ครับ
บาทเท่านั้นเหมือนกันค่ะ
และสำหรับใครที่เป็นสายเนื้อ
รางวัล Reserve Senior
เน้นเนื้อ
Open โค
วากิว
เนื้อที่อะไรคะเนื้อที่มี
Beefmaster พันธุ์แท้เพศผู้
ไขมันแทรก ก็คือวากิว
ได้แก่ ผู้จูงหมายเลขสิบหกโคชื่อ
วากิวของเราค่ะ
วากิ
ที เอส
วา
ว
วาย Tiger
กิว วากิว
วากิวค่ะ
สองสองศูนย์สามสี่
เราเอานำกลับเข้ามาหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
วาย แซดสัน
ไขมันแทรกดีมาก เพียงเริ่มต้นหลอดละ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ราคาน่ารักมาก และสายพันธุ์ต่อไปคือ
วัวนมค่ะ
วัวนม ซึ่งเป็นอะไรใหม่ๆ
ซึ่งเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเกษตรกรนะคะ
ใช
ซึ่งวัวนม่เนี่ยนะคะเราก็ตรวจตรวจค่า
รางวัล Senior Champion
ดี เอ็น เอมาแล้วด้วย ค่าน้ำนมนะคะ
มิสเตอร์เลนนอนเอ
เราจะตรวจมีตรวจค่าน้ำนม
เอ็มหนึ่งทับ
ตรวจค่า
ศูนย์สองศูนย์ไอ
เปอร์เซ็นต์โปรตีนเปอร์เซ็นต์ไขมันค่ะ
พี เอส เอเมนฟาร์มจังหวัดเพชรบูรณ์
ปริมาณโปรตีนปริมาณไขมันก็คือตรวจตรวจตรวจเป็นดีเอ็นเอ
ฝึกและส่งประกวดโดยเจ
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ็ม Land Fitting
รับประกันคุณภาพแน่นอนคุณผู้ชมน้ำเชื้อจากทางฟาร์มเราคุณภาพคับหลอดทุกตัว
วัวนมราคาเริ่มต้น สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สายพันธุ์สุดท้ายของเรานะคะก็คือเฟกซี่หรือซิมเมนทอลนั่นเองนะคะ เป็นวัวกึ่งเนื้อกึ่งนมนะคะ ก็มีค่า ค่าโปรตีนค่าไขมันของนมให้นะคะ แล้วก็มีค่า มีค่าเนื้อ
อือหือ
มีค่าคุณภาพเนื้อที่ดีให้เหมือนกันค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม
คีรีขันธ์ฝึกและส่งประกวดโดยแม็กแคทเทิล
สำหรับน้ำเชื้อ GENES ล็อตใหม่นี้นะคะจะเข้ามาประมาณกลางเดือนมีนาคมนะคะสำหรับใครที่อยู่งานบึงสามพันและสนใจนะคะสามารถมาจับจองกันได้ที่เต็นท์คิดดีได้เลยนะคะ
และ senior champion ผู้จูหมายเลขสิบเจ็ด โคชื่อ มิสเตอร์เลนนอนเอเอ็มหนึ่งทับัศูนย์สองศูนย์
มากันเยอะๆนะคร บ
ไอ วี เอส เอเมนฟาร์มจังหวัดเพ